ดวงความรักพฤษภาคม 2567 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นการดูดวงความรักนะคะ เดือนพฤษภาคม 2567 ค่ะ โดยใช้ไพ่ Key of Love นะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็จะจับไพ่เสริมเป็นไพ่จุดเทียน2จะเป็นการดู ในรูปแบบของลัคนาราศีนะคะ ในแต่ละราศีว่าสถานการณ์ทางความรักในเดือนพฤษภาคมของท่านนั้นเป็นยังไงนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ จะเป็นยังไงนะ บาป เยียวยาหัวใจ นะคะ ติดเบ็ดนะ พี่ฮันนี่ไม่รู้ว่าคุณผ่านอะไรมา นะคะ ความรักที่จะมีในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ดูเหมือนเป็นความรักที่คุณก็ทราบนะ ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะสมสักเท่าไหร่นักนะ ไอ้คำว่าเหมาะสมเนี่ย ไม่ได้แปลว่าแบบเฮ้ยไปอะไรกับคนมีเจ้าของไม่ใช่ บางทีมันเป็นเรื่องของความคิด หรือว่าอาจคิดไม่ดีกับเพื่อนอย่างเงี้ยอะเป็นเพื่อนกันมานาน เพื่อนสนิทกันมานานอยู่ดีๆก็ เพื่อนสนิทนะจ๊ะ ก็คิดกับเพื่อนซะงั้นอะไรเงี้ยในใจคุณก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเราก็เป็นเพื่อนกันมานานเราก็ไม่ควรคิดกับเขาแบบนี้ไหมอะไรแบบเนี้ยเนาะคุณก็เหมือนกับว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบว่าก็ ไม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปๆมาๆยิ่งคิดมันก็ยิ่งดิ้นไม่หลุดน่ะมันเหมือนกับว่ายิ่งคิดกลายเป็นว่าเราก็คิดถึงเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะมันก็อยู่ในห้วงความคิดนะคะนะในช่วงของเดือนพฤษภาก็จะเป็นลักษณะนี้นะไม่ได้แปลว่าแบบว่าจะรักเพื่อนกันทุกคนนะบางคนก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นอาจจะเป็นแบบว่าที่ไม่เหมาะสมนะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะนะก็ยิ่งคิดมันก็ยิ่งวนน่ะประมาณนี้จับให้เพิ่มดีกว่านั่นไง นั่นไงนะก็จะเป็นในลักษณะที่แบบเหมือนกับว่าอย่างที่บอกตอนแรกอะว่าเป็นเพื่อนสนิทหรือเปล่านะเป็นเพื่อนกันมาดีๆก็คิดกับเขาหรือว่า คนที่มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือ คนที่ไม่เคยคิดมาก่อนก็ชอบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เคยมาก่อนแบบนี้ก็รู้สึกสับสนในจิตใจว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะเพราะงั้นเดือนพฤษภาคมนะชาวลัคนาพิจิกนะก็จะค่อนข้างสับสนกับเรื่องราวอะไรประมาณนี้นะคะเพราะงั้นการดูดวงนะคะก็ขอให้ เป็นการทราบไว้ล่วงหน้าหรือว่าเตรียมจิตใจไว้ล่วงหน้าว่าในเดือนที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันเป็นในลักษณะไหนเนาะก็จะได้ เตรียมใจไว้นะคะนะก็ขอให้เดือนถัดไปเนี่ยสถานการณ์โดยทั่วๆไปนะดีขึ้นนะคะ